สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel Anime Fantasy Game นะครับ วันนี้พามาเล่นเกมแนว MMORPG ภาพแบบ ทรี ดี น่ารักใสๆนะครับ กับเกมวัยรุ่นMulanนะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยด้วยนะ เกมนี้จะมีกราฟิกมุมมองแบบ ทรี ดี นะครับ แล้วก็ให้เราได้ชมกับบรรยากาศเมืองหลวงทะเลทรายภูเขาหิมะป่าไม้ที่สวยงามราวแดนเซียนนะอ่ากับเรื่องราวของ Mulan นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวเกมจะเป็นยังไงนะ ไปลุยกันเลยโอ้สร้างตัวละครกันก่อนนะ รู้สึกว่าตัวละครจะล็อกเพศนะครับ เกมนี้แต่ว่าตัวละครนี่ก็มีสามตัวละคร รู้สึกภาพตัวละครนี่ออกจะแนวคล้ายๆโยกังหรือเปล่า ตัวแรกมีเป็นนักรบนะครับ ระยะประชิดเพลิงอัศนีนะครับ ตัวนี้ โอ้ถือหอก เหมือนโยกังเลยอะ <laughs> นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะ เป็นตัวคุมยานนะครับ เออไม่ใช่ยานอวกาศนะ เป็นยาน <laughs> ยานทิพย์อะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้โจมตีระยะประชิดเป็นจอมเวทนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ เขาเขียนว่าหอกเทพ หอกเทพจอมทวน แต่ทำไมตัวละครมันเป็นใช้ปืนล่ะเนี่ย รู้สึกว่าคำอธิบายนี่คงแบบเพี้ยนๆเหมือนกันนะเนี่ย อันแรกดูจะเป็นดูดูจะเป็นหอกเทพกว่าอีกเนอะ โอเค เราเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับ อ่า คุมชื่อตัวละครไป ทิติชเนตอเสกประภพ <laughs> ชื่อทูบแล้วกัน โอ้โห ชื่อทูบ เท่าที่อ่านที่เขามีคำแนะนำมานะ เกมนี้มีระบบบอท quest นะครับ แล้วก็เล่นง่ายๆ เก็บเลเวลง่ายๆนะครับ แล้วก็ไปตีบอสสบายๆนะครับ เขาเซียนมีทางวาสนาพันลี้เริ่มต้นผจญภัย อ่า อ๋อ
อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าอยู่บ้านเรานะ
เดี๋ยว ขอ อ๋อ เสียงภาคก็เป็นเสียงภาษาไทยนะครับ นอกจากคำอธิบายจะเป็นภาษาไทยแล้วด้วยเนี่ย โอเค เดี๋ยวตั้งปุ่มแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งปึ๊บ เดี๋ยวนะ ปุ่มผมมันจะยังไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ ขอยกเลิกการเล่นการบอทแป๊บหนึ่งอ่า เทียบให้ปุ่มตรงก่อน โอเค เรียบร้อยอ่าตรงนี้เขาเขียนว่าเลเวล สี่สิบเก้า เนี่ย เราสามารถได้รับ วี ไอ พี ตอนนี้เราต้องทำ quest ตีหมูป่าสามตัว โอเค แล้วก็ทำ quest ต่อเลยก็ได้
รีบกลับบ้านไปนอนสิ
ปึ๊บ ยังเลเวลไม่ถึง สี่สิบเก้า เลยยังรับไม่ได้รอไปก่อน
ใครมากวนข้า
สำหรับเกมนี้นะครับคร่าวๆนะ
สั่งสอนมัน
ก็จะมีทั้งระบบโซเชียลนะครับหาคู่รักระบบตลาดนะครับระบบแปลงร่างวิเศษระบบสัตว์ขี่แล้วก็สาวใช้ในการต่อสู้เนี่ยนอกจากระบบล่าบอสแล้วเนี่ยก็จะมีระบบชิงเจ้าสำนักนะครับประลองยุทธชิงอันดับหนึ่งในยุทธภพนะครับ แต่ว่าเราต้องเก็บเลเวลไปพักนึงก่อนนะถึงจะปลดล็อกอะไรต่างๆขึ้นมานะครับ
มู่หลานไปไหนอีกแล้วเนี่ย
เกมนี้ก็หลายคน อาจจะชอบแล้วหลายคนอาจจะเฉยๆนะครับเพราะว่าลักษณะตัวเกมเนี่ยมันจะค่อนข้างเล่นเองซะเยอะนะครับเหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นนะครับแต่แบบยังอยากเล่นเกมอยู่บ้างไง
ออกรบโหดร้ายกว่าการล่าสัตว์เป็นหลายเท่า
คือเรามาแค่ตี พี วี พี แล้วก็ มาเก็บล่าบงล่าบอสล่าของอะไรแบบนี้นะครับที่เหลือเราก็ปล่อยบอทล้วนๆเลยนะครับก็คนที่เล่นแนวนั้นเขาก็จะชอบนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เล่นแบบโหชอบเล่นแบบ hardcore วันๆนี้แบบมีเวลาเยอะนะครับเออก็
ออกรบโหดร้ายกว่าการล่าสัตว์เป็นหลายเท่า
ก็อาจจะไม่ชอบก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันจะรู้สึกเหมือนเอ๊ะเราเล่นตอนไหนอะไรแบบนี้นะ อันนี้ต้องแล้วแต่ แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะครับ ตรงนี้มีของรางวัลอะไรเติมครั้งแรก ได้รับโอ้ทวนขั้นห้านะครับอาวุธเทพ ล้าพิภพจริงๆมันน่าจะล่าพิภพหรือเปล่า แล้วก็มีนักรบเหรียญทองเป็นเหมือนเป็นเสื้อเกราะนะครับ
มู่หลานไปไหนอีกแล้วเนี่ย เจ้า มีอะไรอร่อยอร่อยไหมอ่ะ
ข้าก็หิวเหมือนกัน
เฮ้เฮ้ข้ามาถึงไหนแล้วเนี่ย
<laughs> เสียงภาคเหมือนในการ์ตูนเรื่องนี้เลยอะอะไรนะกังฟูแพนด้า
เฮ้เฮ้ข้ามาถึงไหนแล้วเนี่ย
ใครว่าผู้หญิงสู้ผู้ชายไม่ได้ล่ะ
ห้าผู้พิทักษ์อะไรอย่างเงี้ย เสียงมันเสียงเดียวกันเลยโอ้โหมีมังกรให้ขี่ด้วย โหถ้าเรามีมังกรขี่เขายังเท่เลยเนอะแต่เขาคงให้เราขี่แค่แป๊บเดียว คงจะต้องไปสุ่มเอา
สังคมตอนนี้ไม่สงบเลย
ตอนนี้เราเลเวลสิบแปดแล้วใกล้จะได้รับ วี ไอ พี ฟรีแล้ว ตีไปเรื่อยๆอ๋อตอนนี้สู้กับเจ้ากิเลนเป็นบาเรียมารวิญญาณ อ่ะขอลองสู้เองบ้าง เฮ้ยนี่แทงรัวๆท่านี้ท่าหมุนๆก็ฟาดให้ แทงรวยที่ปึ๊ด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 อ่าตีเองก็ได้นะหรือหรือจะบอทเอาก็ได้นะครับได้หมดนี่บอท ปล่อยเล่นเองโอ้ของเพียบเลยกดไงเก็บอ่ะ อ๋อมันเข้าเอง
อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าอยู่บ้านเรานะ
เออนี่ไงถ้าเติมนิดนึงนะครับก็จะได้หอกระดับห้าเนาะที่บอกไว้เมื่อกี้พลังลบจะบวกอีกตั้งหมื่นสองเนี่ย โอเค รีเควสกันต่อเลยกลับไปที่หมู่บ้านสังหารลูกสมุนโรราน
สงครามนี้จะสิ้นสุดเมื่อใด
อือแทงเข้าไป ว่าแต่มันมู่หลานยังไงเนี่ย เรายังไม่เจอมู่หลานเลย ถ้าพายุหมุน นี่โอ้โหเวลาไปพีพีคงมันพี่ลึกอะ แทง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 โอ้แทงแล้วมีม้าออกมาด้วย อ๋อตีตีครบแล้ว เพลิน พอเราไม่ได้บอทเราก็ตีเพลินนะครับ
สงครามนี้จะสิ้นสุดเมื่อใด
ดูแล้วบอทมันจะตีแม่นกว่าเราตีเองเนี่ย นี่สามารถเปิดแบบสันติหรือว่าเปิด พี วี พี ให้ตีชาวบ้านก็ได้ด้วยนะครับ จริงๆแล้ว <laughs> ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ มันแบบเออ มันจะมีแบบเหมือนเจ้าถิ่นมามาบวกได้นะอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เราจะไปทำ quest ต่อแล้ว อ๋อ คือเราสามารถบอททิ้งไว้ตรงจุดได้นะครับ
ออกรบโหดร้ายกว่าการล่าสัตว์เป็นหลายเท่า
อ่า เรียบร้อย
ออกรบโหดร้ายกว่าการล่าสัตว์เป็นหลายเท่า
มีโบนัสอะไรบ้างตอนนี้
ใครว่าผู้หญิงสู้ผู้ชายไม่ได้ล่ะ
ยังไม่เห็นมีโบนัสอะไรเลย อ๋อ มีระบบตั้งค่าอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยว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  ขอดูตั้งค่าแป๊บหนึ่ง เออ อ๋อ นี่คือการตั้งค่าบอทได้นะครับ ใช้ เอช พี เอ็ม พี กินยาอะไรแบบนี้นะ แล้วก็เก็บของแบบอัตโนมัติ เก็บสีเขียวขึ้นไป ของที่ดีที่สุดน่าจะเป็นสีส้มขึ้นไปนะครับ อืม นี่สามารถตั้งบอทแบบออฟไลน์แบบความสงบก็ได้นะ ไปดูในส่วนระบบบ้างมุมมอง ทรี ดี กับ สองจุดห้า ดี นะครับ ประสิทธิภาพเกมเอาสุดยอดเลยได้ไหม โอเค รู้สึกตอนนี้เราจะมีสาวใช้เดินตามมาคนหนึ่งใช่ไหม สาวใช้ของทูบ
ใครว่าผู้หญิงสู้ผู้ชายไม่ได้ล่ะ
อ๋อเออใช่ตัวละครเราชื่อทูบนี่เนอะ โอเค เก็บมาถึงเลเวลยี่สิบห้าแล้ว ไปไหนต่อ ให้คุยกับหัวหน้าทหารยามนะครับ เดี๋ยวพอเลเวลสามสิบเนี่ย ก็น่าจะได้สัตว์ขี่เป็นเจ้าหมาตัวนี้ เจอกับทหารแตรโหลหลาน ว่าแต่เราได้ของอะไรเจ๋งๆมาแล้วบ้างหรือยัง อะ ที่สาวใช้มีระบบอัพ อัปเกรดอะไรด้วย อัพขั้น auto นะครับ อ๋อ ก็คือ ใช้ยาอัพขั้นนั่นเองนะ
ใครว่าผู้หญิงสู้ผู้ชายไม่ได้ล่ะ
ใช้ชายน่ารักให้เราไปจับปลา จับปลาด้วยการขี่ปลาบินลงไป โหปะครับ อยากได้สัตว์ขี่เท่ๆแบบมังกรเมื่อกี้มากกว่าอ่าตอนนี้เราได้เจ้าตัวนี้มาแทน
รีบกลับบ้านไปนอนสิ
ขี่ม้า แบ๊วมาก มาสู้กับทหารหญิงยโสนะครับ นี่ตีไม่ยั้ง ตีครบยี่สิบตัวตอนนี้ไปสิบสองแล้ว ไม่ทันใจเลยตีเองได้ไหม ขาดอีกสามตัว เออตีไม่โดนอีกนะฮะ โอเคเรียบร้อยไปส่ง quest ก่อน
รีบกลับบ้านไปนอนสิ
โหมันเดินตามมาเพียบเลย ตอนนี้เลเวลสามสิบเอ็ดแล้วใกล้จะ รับ วี ไอ พี ฟรีได้แล้วนะครับ
ทำไงดีข้างนอกมีทหารเต็มเลย
โอ้กดรับรางวัลอ๋อมันจะมากดรับได้ตอนนี้นั่นเองนะครับเลเวลตามเลเวลนั่นเองนะ จะมีโบนัสในส่วนรางวัล up level นะครับสามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อยสิบ สองร้อยสี่สิบจะได้ของสีแดงแล้วเนาะ แล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ทำไงดีข้างนอกมีทหารเต็มเลย
โอ้พอเลเวลสามร้อยจะได้ปีกขั้นสองด้วย ปีกขั้นหนึ่งจะได้ตอนเลเวลสองร้อยสิบแล้วก็อันนี้เป็นรางวัลออนไลน์นะครับ ออนไลน์ครบสองชั่วโมงก็จะได้ของรางวัลทั้งหมดตรงนี้นะ
รีบกลับบ้านไปนอนสิ
ปึ๊บ อ่ะรับรางวัลไปเรื่อยๆ มี skin อะไร อ๋อเป็นหมา อัพขั้นทีหนึ่ง ทีเดียวก่อนแล้วกันเผื่อได้ตัวเจ๋งๆกว่านี้ ในเป้เรามีอะไรบ้างตอนนี้ อืม เกี่ยวกับเรื่องของสวมใส่นะครับถ้าอันไหนมันเพิ่มขึ้นมันก็จะมีลูกศรเขียวสีเขียวขึ้นเนาะ แต่ถ้าอันไหนมันน้อยลงเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับเราสามารถขายทิ้งแล้วก็ น่าจะเอามาเปิดหลอมเปิดอะไรได้ด้วยนะแต่ว่าอันนี้เห็นเขาเขียนไว้ว่าต้องเลเวลหกสิบนะครับแล้วก็คลังถึงจะเปิดหกสิบเนี่ย โอเค ตอนนี้ต้องเก็บเลเวลไปเรื่อยๆก่อน
วันนี้ไปเที่ยวไหนดีนะ
โอ้เริ่มได้สู้กับตัวพวกบอสเบิร์ดอะไรแล้วนะ ตรงนี้เป็นระบบอะไรเอ่ยสนามรบนะครับอ่านี่ไงพวกแบบกิจกรรมนะครับก็จะมีเกาะอสูรเทพแม่ทัพโหรหรานร่างอสูรนะครับมีชั้นหนึ่งแล้วก็ชั้นสองนะครับ แล้วก็สนามรบกรียุค แล้วก็แดนเซียนดึกดำดึกดำบรรพ์หรือเปล่า อ่าแล้วก็อันนี้เป็นบันทึกการ drop พวกนี้ก็จะสามารถไปล่า เพื่อเก็บของ หรูๆของแดงของส้มอะไรแบบนี้ได้นะ มาดูในมอกันดีกว่า โห มีของเพียบเลย ใช้เป็นค่าเงินตำลึงในการซื้อเหรอ
วันนี้ไปเที่ยวไหนดีนะ
อืม มีไอเทมใช้ทั่วไปนะครับ บัตร วี ไอ พี แล้วก็ skin ชุดแฟชั่นต่างๆนะ อันนี้เป็นมอเงินมอรุ่งโรจน์ มอคะแนนแล้วก็ชื่อเสียงก็คือใช้ทั้งคะแนนชื่อเสียงอะไรพวกนี้มาซื้อของได้ด้วยนะครับ โอเค โอ้มีสัตว์อะไรตามมาอีกตัวเป็นเสือดาวตัวเล็กๆ สีแดงๆ เหมือนหมามากกว่าเสือ บัฟคูณหนึ่งคัมภีร์ล้างกระดูกตรงนี้ อืม เดี๋ยวจะลองดูว่า วี ไอ พี เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ อืม มันจะมี วี ไอ พี ทองดำบัตรครึ่งปี วี ไอ พี ทองขาวบัตรไตรมาส ไตรมาสนี่น่าจะสามเดือนนะ หกร้อยแปดสิบแปด ตำลึง ถ้าครึ่งปี เก้าร้อยแปดสิบแปด ตำลึง และค่ารายเดือนก็ สองร้อยแปดสิบแปด ตำลึง อันนี้ วี ไอ พี รายชั่วโมงพอเลเวลสี่สิบเก้าจะได้รับนะครับ
ใครว่าผู้หญิงสู้ผู้ชายไม่ได้ล่ะ
อืม แล้วก็มีระบบการลงทุน มีบัตรเดือนที่พอซื้อแล้วก็คืนทุนบัตรสัปดาห์นะครับ อ่ะ ในส่วนของการเติมเงิน ตำลึงจะขายเท่าไหร่
ท่านจอมยุทธให้แครอทข้าหน่อยได้ไหมครับ
ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือหกอ่ะ ถ้า ถ้าประมาณ สามร้อย บาทเนี่ยได้ หกร้อยแปดสิบ ตำลึงนะครับ ก็จะสามารถซื้อ วี ไอ พี เดือนก็ได้นะ เออ เดือนหนึ่งสามร้อยก็โอเคนะ ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ เหมือนซื้อเกมเกมหนึ่งมาเล่น เออโอเค เดี๋ยวเราจะลุยไปจนกว่าจะได้ วี ไอ พี นะ จะถึงไหมเนี่ย อีกนิดนึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โห มีคนไปลุย บอสโจรหัวขวาน <laughs> โจรหัวขวานนี่ชื่อเหมือนนกหัวขวาน โอ้ สงคราม โอ้ มีคนเดินมาด้วย โอ้ คนชื่อความเชื่อด้วยนะ
ท่านจอมยุทธให้แครอทข้าหน่อยได้ไหมครับ
กระต่ายหรืออะไร ทำไมมา อ๋อ กระต่ายขาว ถึงว่ามาบอกขอแครอท โอเค ตอนนี้เราเลเวลสี่สิบเอ็ดแล้วอย่างรวดเร็ว
เฮ้เฮ้ข้ามาถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่า อันนี้คือแพ็คเติมครั้งแรกเอามาล่อตาล่อใจเราอีกแล้วนะครับ เพราะว่ามีทั้งเนี่ยอาวุธชุดเกราะแล้วก็มีหีบอื่นๆอีกด้วยนะ โอเค ผ่านมาอีกด่านนึง
เฮ้เฮ้ข้ามาถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่า ตรงนี้เขาก็จะแนะนำเรื่องการขายไอเทมที่เรามีอยู่นะครับ ขายอุปกรณ์ เลือกสามารถเลือกได้อะว่าจะขายระดับอะไรลงไปนะ สีอะไรลงไป
กำจัดเมืองเปยเว่ยให้เมืองโยวหลานของข้าได้มั่งคั่ง
โอเค ตอนนี้เลเวล สี่สิบหก แล้ว ถือว่าไวมากนะ เล่นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวจะปลดล็อก วี ไอ พี แล้วหลังจากนี้นี่ ถ้าเกิดถูกใจก็อาจจะเติมเงินเล่นต่อหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนที่มาลองดูนะครับ โอ้ ด่านตรงนี้ อ๋อ ถ้าเราเล่นมาเรื่อยๆ ก็จะมีเขียนบอกด้วยนะ ว่าตรงนี้ถ้าเราเอาชนะ ผู้นำโรรานนะครับ จะได้รับชุดม่วงขั้นสอง ชุดฟ้าขั้นสอง แต่ว่าเลือดค่อนข้างเยอะมากเลยเนี่ย ตีตั้งนานแล้ว หนาจริงๆ เหลือเวลาอีกประมาณสี่นาที จะตีทันไหมเนี่ย โอ้ มี skill อันนี้อันนึงคืออะไร อ๋อ เป็น barrier อ่า เรียบร้อยได้ของมาหมดแล้ว
กำจัดเมืองเปยเว่ย
แล้วแล้วก็ได้ง้าวสีม่วงมาด้วย
ให้เมืองโยวหลานของข้าได้มั่งคั่ง
โอ้ เปิดระบบสำนักมาแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูระบบสำนักเมื่อกี้แป๊บหนึ่ง โอ้ เป็นระบบกิลด์นั่นเองนะ ก็ มีของคนไทยอยู่เยอะเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ค่อยเยอะมากนะครับ แต่ว่าเกมเนี่ย เพิ่งเปิดนะ โอเค อีกเลเวลหนึ่งเราจะเลเวลสี่สิบเก้าแล้ว นี่ไง เราได้รับสิทธิพิเศษ วี ไอ พี นะครับ
ทำไงดี ข้างนอกมีทหารเต็มเลย
เข้าร่วมบ้านบอส โอ้จะมีบ้านบอสพิเศษด้วยนะ เออ แล้วก็อัพ อี พี เร็วขึ้นได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ วัสดุมากมาย dungeon สาวใช้ พวกนี้ก็จะได้รับกระสาบ แล้วก็ผ่านนะรวดเร็ว เปิดกวาดล้าง dungeon ได้นะครับ อืม โอเค อ่ะ เอาเป็นว่าสำหรับเกมวัยรุ่นMulanนะครับ ก็ จบรีวิวเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะ ใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครที่อยากลองเล่นนะ โหลดได้ใน Play Store ของไทยเลยนะครับ มีให้โหลดได้นะครับ ตัวเกมเป็นภาษาไทยแล้วก็พากย์เสียงภาษาไทยชัดเจนนะ โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ช่องของพวกเราไว้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ